เอ้ยหัวใจนะ
สบายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิ แกงงัดหน่อไม้อีกได้อมื้อนี้ แม่น้องบีมกำลังตำข้าวเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็ดน้อยแม่น้องเมเนาะ อันนี้ก็ครัวแม่น้องเมเนาะ <laughs> บ่แตกต่างกับครัวข่อยเนาะแม่น้องเมก็ได้กำลังต้มหน่อไม้พี่น้อง มาบ้านเฮาน่ะบ่ได้มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยกินแต่แกงหน่อไม้เด้อ เฮ้ย
อาหารหลัก
บ่ได้บ่ได้ยินบ่น้ำนี่นะแกงแกงใส่หรือบ่นี่หรือว่าแนวใด
ซาละแกงอยู่แล้ว
อืม
แกงยังเฮ้ย
น้ำมันในน้ำมันบ่ได้ยินแต่ว่า
อืม
บอก
เด้
มื้อนี้เฮาก็สิพากันกินซุ่มแกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้ก็ แม่น้องเมเนาะ แม่น้องเมกำลังเอาผักขะแยงผักขะแยงแล้วก็เป็นลาวอยู่ <laughs> ฉันอ่าอย่าบอกนะใส่เบิดกำนะสาว
ดีแล้วนะ
เบิดแล้วเลยว้าวผู้กินกับพี่
แกงหน่อไม้ ไผกินนะ
หยอกป้าบ้า
แกงหน่อไม้เนาะอันนี้แม่น้องเมเนาะอันนี้แม่น้องบีมเนาะสุเพิ่นไปหาหน่อไม้หักเฮาเฮาบ่ได้ไปค่าลูก
โอ้ยบ่ได้ไปหาแม่น้องบีมไปผู้เดียว
บ่
แม่น้องเมย์ไปพลอย
แกงหน่อไม้ซุ่มพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ลาบปากซะหน่อยอีกแล้วซะหน่อยบ่ได้ไปหานำ
ตะหน่อยค่าลูกว่ะ
ค่าลูก <laughs> ค่าลูก
ขนาดมันมาส่งสลิง
ไปใส่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ใครก่อนนะ
หมู่ไปถ่ายคลิปงานดงงานดองแซวๆเฮาก็ยังบ่ได้ไป
อันนั้นนี่เหมือน กล้วยน้อยนะ
เอายังมาส่ง
อันน่ะ
น้ำกูกินนี่
เออน้ำจิ้ม
อ่ะผัวนางอ้อยบ่นั่นน่ะ
เออ
เอ
เขามาแต่ใช้
อ
แก่หน้าตาสู้
เออผัวผัดบักใหญ่เมียผัดน้อยๆหนึ่งเนาะ
หน้าหัวเป็นไงหนู
เออเมียผัดน้อยๆเนี่ยผัวผัดบักใหญ่
หน้าตาดีได้ผัวนะ
บ่เออบ้านใดน่ะ
หาทาง หยอง
เออ
เจ็ดสิบนะ
ขายไปบ่แล้วซะ
เออ พู้นแม่น้องเมย์กำลังแตะแกงเด้อพี่น้องเด้อ กำลังแกงพู้นอย่านางเคี้ยวโอ้ย
แต่ว่าฐานหาอ่อนเลยบ่ได้ใส่
แซ่บพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งแม่น้องเมย์ใส่
พอดีไปยังนะเพียง
ใส่ชูรสเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่จนพู้นแหละ เอาใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะผงชูรสก็ได้
พอแล้วนะ โธ่
พู้นกระปุกใส่
เอามาเฮ้ยอันตองนะป้าแดก กระพุกเป็นนัวตรงนี้พี่น้อง
เออกระปุกเป็นนัวกระปูดปูดล้างน้ำ <laughs> น้ำก็น้ำนะโล
อุ้ยอะไรเขากองมาถู
ก็
บอกโอ้ย มีสาสกปรกเนาะ
<laughs> กินแล้วนะ
จังแซ่บวะ
เออจังแซ่บพุ่นปุกปลาแดกเรากับพี่น้องเอ้ยพุ่น
ผู้นอน
อ้า ถูนอนก็ตายโยๆอยู่หางลงอันลงอันน้ำร้อนมันก็ตายไปแหละ
โตกลัว โตกลัวตรู
นั่นแหละของแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยนอนตายเยอะๆนั่นแหละคือปลาแดกแซ่บ
คันบ่ คันบ่มีนอนมันบ่แซ่บด้วยประเด็ก
อืมอืม
ตาต้องมีบ่
เอ้ยพอบีมมาน้ำพาน้ำบอกได้
ตอง ตองพี่น้องเอ้ยตองปลาแดกใส่เนาะพี่น้องโอ้ยใส่หลายได้
แล้วว่าเจ้าคันอ้าวคนละโครงขึ้นมาจ้ะ
ใส่บ่หลายก็บ่แซ่บปลาแดกก็ได้
ขยะแล้วไปยังหนู ขยะแล้วไปบอก
ใส่ทั้งโตโลดตรงตอง
เอาบ่อยากมันสอนถ้าเขาบอกเขาบ่อยาก
อืม
แม่น้องเมย์กำลังปรุงเนาะพี่น้องอุ้ยเป็นนัวหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนพอพี่น้องเอ้ยบ่บ่นักเป็นนัวยันผมหล่นเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เอาไปหัวทางเหา
คือก็จะว่าเอาแหละ
ลืมเอาหมอดำมาแกงเนาะ
<laughs> มื้อนี้เอาหมอขาวติ
ท้าเบิดแล้วอ่ะ
โอ้ย
โอ้
ก็มา
เลย
นานโผดเธอ
นั่นโพดเด้อสาวของเจ้าบ่เติมถ่านอีก
แต่มันก็กลัวลงมาอีกอันนี้นะ
เติมถ่านเถอะมียังเหตุฮะ
สาวเอ้ย ลงมาขุดห้อยแหละ
อืม เติมถ่านเถอะมียังเหตุ
ไปหาทางใดเฮ้ยแถวนี้บ่
นี่เด้ลงเพื่อนมาแจ้งเหรอมัน
เออ
หาใครเดียว
บ่ได้กินบ่ได้กินแล้วก็น้ำใหม่นี่นะ
อือ
มันไปกับราชามาถึงเลย
โอ้กันไปขึ้นน่ะห้วยเต็มกระตาเลยเนาะล้นกระตาพอแล้ว อันนี้ก็พระเอกน้อย
บอ
หนาวแฮงอยู่กับแม่ใหญ่ ม่านแม่ใหญ่อุ้มเนี่ย
มันหนาวเหรอ
เพิ่นหนาว ปวดออกๆแล้วพี่น้องสิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
ชิมหน่อย คือบัสละบ่ เผ็ดแท้
แซ่บแล้วเช้าเอ้ย
เอายังใส่
พอแล้ว
พอบ่
อืม
ปรุงเนาะ
อืมบ่งละ แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เอิ้นพี่น้องกินแหน่
เอิ้นไปนะ
เอ้ยไม่น่า
เอิ้นนะลูก
เด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้เด้
กินแกงทำไมได้พี่น้องเอ้ยบ่
อ
ไปดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องกินแกงทำไมกันเด้
บ่เคยขายกล้องนี่แหละมา
อ
คือว่าอะไรจะยังบ่เคยขายกล้อง
ขายบ่
หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย สวบแกงหน่อไม้อีแหละเบิ่งแกงหน่อไม้เนาะ
อ่า
ใช่ค่อยเขาก็
ผักเพชร
เธอไปเอาอะไรนะเธอ
อื ม
อาจารย์มาตักอีนะแม่
มีเด้ มีเด้ตู
ขอบักคำยังบ่ได้ได้เด้
มีเด้ตูมาห้ามก็กินกับแม่
บ่พอบักกันน้อยๆนะ
พออีกหน่อยบ่
อ่ากับแม่มันให้ดีเอาไปทางคุณหน่อย
กินแกง
นี่เฮาเฮาได้แล้ว
ไปหมอ
เฮ้ยอาจารย์มาแม่อ้วน
อาจารย์มาเนี่ย
ขยะ
โอ้ยขันยา
ขยะมาเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวแห้งหลาย
ลองแม่จ้าหยาด้วยนี่
เตะตาม
อ่าคือเอาอันนั้น
เอาหยา
คือเอามาอันนั้นกินกับแกงใหม่กินนะ
ลองมันหยามันคอย หยาหยาบะ
กินกับข้าวหุงพี่น้องเอ้ยแซ่บ
จำได้ มัน
มาเหี่ยกินหน้า
ตักนะ
อะไร ร้านกู
ไม่ซุ่มเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อแซ่บขนาด
ผักเพชรเธอเฉพาะมันแกะมันเค็ม
ไปบักเออเด้บักโม่เด้
คือบอกว่าน้อยๆนะ
ตามันก็เยอะ
เจ้าบอกกินไปทั่ว
เฮ้ยตักคุณเอามาหลายแท้บอกเอามาใบเดียว
คือร้านเคยได้นี่ค่ะ รับเติมกินละ
เด้ช่องใบตั้งมาไม่เถานั่งไปหนึ่ง
ลำสอง
เราไปจักได้อยู่แบบ
บอกแล้ว เอานี่แหละ นะมากินน้ำแกงหน่อไม้เดี๋ยวเขาว่าหน่อไม้อัน ว่าให้กินหักบอก
เจ้าตัวอ่ะ
แพ้มาคือแกงไว้แท้
หืมบ้า
ก็จะมาหา
อ๋อ
เฮ้ยมางัวเห่า
ลาปากอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมัน
ฮะ
บ่จักฐานที่หัวตัวบ่ที่บ่บ่จัก
มาแล้วได้ค่ะ
แม่นหั่นแหละ
มันดังมาแล้ว
อยู่ผู้อยู่ตีนบ้านกับเจ้าผู้
มาแล้วมาบอก
ลงมาลงมานำกันแหละ ที่หัวตัวบ่ที่บ่จัก
บอกข้ามมาแม่ที่หน่อไม้
แต่บ่จัก อยู่อยู่ผู้ผมต้นทันอยู่ในคอกกับเจ้า
มึงทำไปไปถูกมวยมัน
เออ
แม่เด็กฮะ
ลงมานำกันแล้วเห็น
เจ้าไว้เด็กพอ
เอาไหมนี่วัดนะวันนี้
แม่เด็ก ว่าตัวเองกับหุ่นยักษ์
จังหวะกินมาแต่หน้าหมาเกลือกู
แกงทำไมสดๆเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้พากันไปกินดอกมื้อสองหมอ
กินข้าว
ไปกินสองหมอง
ไปห่อแนวกินมาว่าซั่น
มากินสองค่ะ
ตามันมีกิน
ถึงแล้วว่ากิน
ไปเขาเจ้าจะกินกับไห่พอมันสิ หน่อย
บอกกินบอกว่า
บ่
บอกกินเนี่ยมันทัวมัน
เอ้ยต้องไปซื้อกันนักเรียนมาบ่เฮ้ย
บ่ได้สั่งเด็ก
บ่บ่บ่ได้เข้าตลาดดงนะ บ่มีตรงงอกก็นี่งอกะกูเถียงเขาเลย
มาตั้งทางห้อยยังไม่ได้ซื้อติ
ชื่อมันบ่มี
มาค่ะ
มันบ่มีหอยจูบมีแต่หอยอันนั้น
อ้าว ในบ้านมาได้จ้ะ
โอ้ย ไปเบิ่งกันในบ้านเลยก็มีแต่หอยตราแรง
ออกกล้องออกกล้องออกกล้อง
ดีเขาซ่องเลย
ว่าหาอะไรตัด เนี่ยเนี่ยอ่ะเอาไปคุณแม่อืม
เอา
เอาไปคุณมันเกะกะเฮา
หอมบ่เฮ้ยหอมบ่
โอ้ยแสบเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ด
หอมบ่
ทางแสบแสบดอก
เยอะนะ
แต่
แม่น้องเมย์เด้อพี่น้องเอ้ยน่ะนะ
หอมบ่เฮ้ยหอมบ่
แต่ว่าจ้างดอก
ตำหุ่งกับลมเนาะบ่ได้กินตำหุ่ง
อันนี้ก็น้องสาวเนาะ
เอาหอม
ลืมจะเทศ
ลูกน้าสาวอันนี้ก็ล้างซ้าย
ย ายัง
อันนี้ก็แม่น้องเมย์
เอกสั่ง
อันนี้แม่
เอื้อยสิ
ยาเขี้ยวทำมา
อันนั้นก็เอื้อย ลูกป้ามิตรพีแต่นอกน้องเอ้ย
บอกเดียวถึงเขี้ยวมาได้จะสั่ง
อันนี้ก็คุณแม่เฮา
ที่ทำบุญเนี่ย
อืมอืม
สั่งปะ
เดี๋ยวคือมันอยาก
จะได้
บ่แม่เดี๋ยวคือมันอยาก
อืม
พี่มามา
อะไร
พี่มา
แห้งคิดสี่ครับ
นุ่มยังยังอยู่เด้อเฮ้ย
อืม ฮะ แห้งสี่ครับ
ข้าวแรงพี่น้อง
แม่สีคำแล้วบ่บุญนะ
เออ อืม
มันโม่งได้
อืม
อ่า
อันที่ยังไง
ที่สี่ ที่หานะ ที่หา บุญบาทได้คน
เขาอัน
มันจะมอง
เขาเขาน้อยอันเรียกบุญคุณบ่เขาจังมา
เรียนเรียนหาหัว
เกินเหลือ
แล้วคือ
แม่แต่ว่า
เอาอัน
เอาที่สี่ที่หาอยู่แล้ว
แต่อุณหภูมิเนาะ แต่เดือนหนึงบอก
บุรหาพวกเดือนนี้บ่แม่
เดือนนี้นะ
มาเด้อแกงใหม่เด้อ
มื้อนี้อัน
บ่ได้ไปเลยเดียว
ออกใหม่ พวกค่ำเลยเขานั่งอีกเก็บแปดมื้อกัน
เออ
อยู่หาโคกเลย
อยากบ่มาเด้อ
ไป
เมื่อเขาบอกอ่ะ อ๋อ
อืม
อืม
ให้แม่พาไป ให้พอมันเอาลูก
บอกอันนี้แล้ว
ไปยังต้องเว้นดอก
หน้าเขาบ่ลงมาเอา
มาหาทำบุญนะครับ
เขาก็รักษาโรค
รักคันมีเงิน
ไป
ทำบุญให้
ชวนแม่รีบเลย
เด็กบีมได้ไปบ้าง
ไปนะเฮ้ย
โอ้ยหนาวๆเนี่ยนี่ก็จะเออเอา
เอาเลย
เออมันก็เศร้าแหละ
ไปยำกลางเว้น
มาเด้อ
มาเด้อบ่มาเด้อ
แนมหาอยู่บ่เห็น
มาเด้อบนเช้าเอ้ยเก็บทำไมเด้อเดี๋ยวผัดบ่จีว่าบ่เอิ้นได้ฮะ
เอาเลย เกรงใจ
โอ้เก่งใจยังเด็กเก็บทำไมเต็มอยู่นี่
<laughs>
แกทำไมให้อีหอหนึ่งคือว่า
เกรงใจ
อันขาดมันอยู่หอหนึ่ง
เพิ่นเกรงใจดอกเนาะ เกรงใจนี่หิวเนาะเนาะ
เห็นบ่ง่วง
เพราะว่าเนี่ยก็ มันขึ้นไปหันอีไฟบางพูดงัวชุบเจ้าอยู่ในทางหน้าเขาลุงชวนฐานะนะ
อืม
มันอันนั้นแหละมันขึ้นไปนอนอยู่หันเมื่อนะกูไปไหลทองคำมันยังยิ่งเด็กๆขึ้นไปกูหลับกระสัน ลูกกูบอก
ลูกเจ้าคุณน้องสาวเจ้า
บอกลูกกูกับน้องสาวกูนี่แหละ
สองคนเนี่ย
มีสองคนนี่แหละ
ไอ้บ้าลูกอ่ะ
น้องสาวกูอะไร
พ่อเบิดกินแกงมาไหมนี่จุ๊บ
ยัง ค่ะ เฮ้อ โอ้ยเขาโกกันอีนางออกไปหาอาเพิ่นได้อาเพิ่นเอาใหายบ้าน
เปิดนี่
มันก็คือนั่งใช้แว่นตาเฉยนะ
เออ
สังเกตการณ์
เฮ้ย โอ้ย อันนั้น
อ่ะอ่ะอ่ะ
แม่พี่ว่า
ลงสิผัด
เขาโกนะ
ลบแตก
เราบวชได้จับ
มันไปอันนั้นได้ไปส่งสการ
ลบแตกบวกเลยนะเนี่ย
การเขาเข้าบ้าน
เอาที่ไหน
เสียบลายพี่น้อง
เออเออกินแต่บ้านมันนี่ก็เลี้ยงกับเขากินแกงหน่อไม้แซ่บ
น้องเห็นกูยุกเห็นยุก
ทั้งมือทั้งยังนะพี่น้องเอ้ยพวกนะแม่น้องเมย์เด้อนี่เด้อ
โหลูกเหมือนกัน
อืมน้อย
มันบ่แซ่บเผลอบวง
น้อย
อันนี้ก็เพลงในซ่อง
อืมคนใดเลยคนใด
ไดมอนน้อย
คนใดนะ
เมียมาตั้งไว้ในนี้จับ
มีสองคน
อันนี้ก็บ่าวบุญเศร้าเด้อยังโสดซิ่งซิ่งอยู่อันนี้ก็ได้
เอามาตั้งไว้ในนี้
เอาเอามาทำ
ฉันจะ ให้จับไว้จับไว้ให้
อ่ะเห็นอยู่บ่ฮะ
เออ
ว่ามื้อนี้เขาก็เอิ้นเด้มื้อนี้ก็ได้เขาว่าสบายดีพี่น้องเด้มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้เด้อเขาว่า
อืม ประมาณ ประมาณเก้านาทีแหละ จับมันให้เลยเด้อผักเด้อ
อืมอืม
ประมาณกัน
เนี่ยไปกินน้ำหมดไปกินน้ำ
หดเก้านาทีบ่ อันนี้ฮะก็ได้เจ็ดได้นี่เนาะ
ว้าย นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยแม่ แม่ไงเอาเอาผ้าอ้อมให้นี่
ยังสองนาทีตอนนั้นแต่ว่า
กินนมจน เอี่ย เสียงเสียงเด้อพี่น้องเอ้ยจักพี่ช้างอย่า
พ่อจะปากก็พ่อออกหอยไปเถาก็งงจะปากเขา
แม่เดียว
ป้อน วันให้เขาออกช่อง
อ้าวผมว่า
เออของเขามา
ค่ะ
ลืมกัน
แกงทำไมเด้อสาวเอ้ย นั่นยังเห็นงาน
อืม
มื้อนี้เราหยุดบ่แม่
อืม
จะบอกสับลูก ป้าจะพ่อแม่อยู่
พ่อออกกับแม่
ให้
แม่อะไรโอ้
หน้าดาราผู้นั้นก็บ่เห็น
บักแม่น่ะคือนั้น
เบอร์น้อย
คือบักพูดเนาะเลยค่ะ แล้วก็ทางไอ้นักการทะเล
อืม อืม
เดี๋ยวคือบักพูดคนน่ะเออ
แม่
เออเมื่อแล้ว
ไอ้โม่
เออสิฮอดแต่ว่าทางใด
ไก่อืม ตีไก่ อืม
คือมาแต่
เทิงหมด มาหดจะเอิงหมด
บักโม่จะไปใช้กับจัก เออมันไปตีไก่
เอาหมอข่าวมึงค่ะ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ฮอดแล้ว
จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเจอกันคลิปหน้าเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พุ่นแม่ใหญ่พุ่นกับพิงแดดพุ่นหนาวแห้งหลายพุ่น พุ่นน่ะแม่ใหญ่ป้าเนาะ
นี่ ดาราผู้นี้เอาใส่ในนี่คือบ่เห็นหน้าดาราผู้นี้
ดาราพุ่นนี่บอกหาก็มาแต่เวียง
อีกไม่เศร้า
ไปใช้แหละสาว
มาเอาเขา
เออ จบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าเนาะสบายดีเนาะเบิดคู่คนเด้อเอฟ
ปลาอันปลาใช้อู่เลยอันบ่มีเสียง
ซี เนาะ ปุ่นเขาเราก็บอกว่าไงแม่น้องเมย์นะ